สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ไปดูช่องไหน บางทีไม่ได้คอมเมนต์ แต่ก็กดไลค์ให้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะคะ ก็ฝากติดตามซึ่งกันและกันนะคะ ฝากเข้าไปดูคลิปให้ซึ่งกันและกันเนาะนะคะ คือ มายเลิฟเจ เข้าไปดูให้ตลอดแหละค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ทำยูทูบเบอร์สายลุงกันเนาะนะคะ แต่จะไม่ค่อยได้คอมเมนต์เนาะนะคะ บางทีไลฟ์สดเนี่ยไปดูค่ะ แต่บางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์ เพราะบางทีเราทำงานไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วยเนาะ ถ้าคอมเมนต์แล้วเผื่อไม่ได้คอมเมนต์ทักทายชื่อใครก็เดี๋ยวจะน้อยใจกัน ก็วันไหนทำกับข้าวเยอะก็จะไม่ค่อยได้ทักทายเนาะนะคะ แต่ก็เข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเราไปแย้งกับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวที่ต่างถิ่นแดนไกลใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการที่คนที่เขารักเขาชอบนะคะ ออกมาพูดถึงลุงนะคะ ถึงเขาไม่ได้พูดเยอะนะคะ เขาไม่ได้พูดเยอะ แต่คำพูดบางคำของเขามันก็คือการ บางทีมันบิดเบือนไป เราก็เลยออกมาแย้งในส่วนนั้นว่าสิ่งที่เขาพูดบางทีมันไม่ได้จริงเสมอนะคะ คือบางทีเขาพูดในด้านที่ดีสำหรับเขานะคะ คือ บางทีมันพูดไปแล้วพาดพิงไปแล้ว มันทำให้ลุงเสีย อย่างเช่นว่าลูกความไม่ดีกับเขาเนี่ย เรารู้ FC ลุงพลรู้อยู่แล้วว่า ลุงพลไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือจากที่เราติดตามนะ เราเห็นว่าลุงพลให้เกียรติเขามากนะคะ ให้เกียรติแล้วก็เชื่อฟังเขามากด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่รักและก็ให้เกียรติคนคนนี้มาก ไม่เคยพาดพิงถึงเลยนะคะ ก็เหมือนกับที่วันนี้ไปดูช่องคุณทนายนงมานะคะ คุณทนายนงก็พูดเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเขาเป็นคนที่ทำคดีให้เนี่ย ถ้าหากมี FC มอบรายได้ให้ส่วนนี้ส่วนนี้ หรือโอนเข้าตรงนี้ตรงนี้ เรานะคะ ซึ่งเป็นคนที่อยู่ทำคดีให้อย่างเงี้ย เราต้องคุยแล้วก็ปรึกษากันไหมว่า เราได้ส่วนนี้มานะ มี FC เนี่ยโอนมาให้อย่างนี้อย่างนี้ ถึงไม่ใช่เงินของลุงป้า แต่ก็เป็น FC ลุงป้าให้ด้วยความสมัครใจเพื่อที่จะได้มาช่วยลุงตรงนี้ เราควรจะพูดกันตรงนี้มากกว่าไหม แล้วอีกอย่างเนี่ยก็คือลุงป้าเขาไม่กล้าไปถามอยู่แล้วล่ะค่ะว่า คุณได้จากใครจากใครมาบ้าง เพราะลุงป้าให้เกียรติตรงนี้นะคะ ลุงป้าให้เกียรติเขาตรงนี้ จะไม่มีทางไปถามหรอกว่า FC เขียนมาบอกนะว่าได้ตรงนี้ตรงนี้ มั่นใจเลยว่าลุงป้าคงไม่ถามอย่างนั้นแหละ เคยแต่ได้ยินลุงป้าบอกว่าใครทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจนะคะ ทำอะไรไว้ใครทำอะไรหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่า FC ลุงป้าให้อะไรไป คนคนนั้นก็ต้องย่อมรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้ไปถามนะคะ มีอะไรเราต้องคุยพูดคุยกันนะคะ เมื่อเรามาทำงานร่วมทีมเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องพูดคุยนะคะ ต่อให้คนคนนั้นที่เขาโอนให้ไม่ใช่ลุงป้า แต่ก็คือ FC ลุงป้าที่อยากหวังดีให้ลุงป้า <coughs> พูดเยอะและก็เริ่มไอแล้ว ขอโทษนะคะ เวลาไอก็ไอติดๆนะน่าเบื่อมากเลย นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เหมือนที่ ท่านทนายพูดนั่นแหละค่ะเนาะว่า มีส่วนนี้เข้ามาเราก็ควรจะคุย แล้วก็เล่าสู่กันฟังไหมว่ามันมีส่วนนี้ส่วนนี้เข้ามานะคะเนาะแต่ในส่วนตัวของ My Love JJ คือเชื่อนะคะ ว่าลุงน่ะ เขาให้อยู่แล้วค่ะ ให้ในค่าใช้จ่ายค่าเดินทางนะลุงออกให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนนี้ ส่วนตัวเชื่อนะคะ เพราะว่า FC ลุงป้าก็ต้องช่วยตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะช่วงนั้นคือ FC ลุงป้าเหนียวแน่นมาก ยิ่งใครที่เข้ามาแล้วบอกจะช่วยเหลือลุงป้านะ FC โอนให้ทั้งนั้นแหละค่ะ แม้แต่คนที่ออกไปจากลุงป้านะคะด่าลุงป้าสารพัดอยู่ตอนนี้นะเห็นไหมเมื่อก่อนนะ FC ลุงป้าโอนให้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ขนาด บอกจะรับบริจาคเพื่อที่จะหาทนายให้ลุงป้าเนี่ย FC ลุงป้าโอนไปเท่าไหร่แล้ว <coughs> เรายังไม่รู้เนาะเพราะเราไม่ได้เห็นบัญชีเขาเขาไม่เคยเปิดให้ดูอ่ะ มายเลิฟเจเจจะไม่ตัดนะคะ นี่แหละค่ะ แต่พอเราไม่ได้ฟังเขาพูดเนาะนะคะ ก็มายเลิฟเจเจก็แย้งไปนั่นแหละว่า มันพูดไม่หมด นะคะ ยิ่งทำ YouTube น่ะ เห็นไหม การมาสร้างรายได้ทำ YouTube กับลุงน่ะ FC ลุงป้ามันน่ะ ไปกดโหติดตามให้แป๊บเดียวเลยเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเนี่ยปาไปเท่าไหร่แล้วช่องนั้นคนที่ติดตามนะเห็นไหมคะ คือเข้ามาไม่นานน่ะ แต่ผู้ติดตามเข้ามาปุ๊บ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 ขึ้นเต็มเลยช่วงนั้นเห็นไหมคะ แต่ละคนที่เข้ามาหาลุงป้าช่วงนั้นน่ะโหมีหรือไม่ถึงแสน sub กันน่ะนะคะ มีหรือไม่ถึงแสน sub กัน FC ลุงป้าคือถล่มยิ่งรู้ว่าคนที่จะมาช่วยลุงให้พ้นจากคดีเนี่ย FC ลุงป้าเนี่ย ให้ใจหมดเลยนะคะ ให้ใจคนคนนั้นหมดเลยว่าจะมาช่วยลุงป้าได้จริง ๆ เห็นไหมคะ คือเราสนับสนุนเขาเต็มที่ภายใน 6 เดือนน่ะ เชื่อว่าเงินที่สร้างรายได้จาก YouTube น่ะมันต้องเข้าบัญชีเขาอยู่แล้ว เนี่ย มายเลิฟเจเจ เลยไม่แย้งเรื่องนี้นั่นแหละค่ะเนาะส่วนคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวก็เอามาพูดเอามาทำประเด็นว่า หลาย ๆ อย่างเนี่ย ยูทูบเบอร์สายลุงก็คงพูดไปเยอะแล้วเนาะ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่อยากไปยุ่งมากนะคะ ก็คือ เราไม่อยากไปพาดพิงเขาให้มากกว่านี้ บางทีมันอาจจะไป เป็นผลลบให้กับลุงเนาะให้กับลุงกับป้านะคะ แต่เราก็พูดแย้งแค่ว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่จริง ใช่ไหมคะ และก็หลาย ๆ คน FC ลุงป้ารู้อยู่แล้วว่าคำพูดแต่ละคำ ก็คือถึงไม่ด่า ไม่มีคำหยาบออกมา แต่ก็พาดพิงถึงทางด้านลบกับลุงอยู่นะคะ เราก็เลยออกมาแย้งกันนะคะ ถ้าเราแย้งแล้วในข้อเท็จจริงที่เราเห็นมองเห็นเนี่ย เราไม่ได้ไปด่าเขาไม่ได้ไป ทำอะไรที่มันผิดข้อกฎหมายเนี่ย ไม่สามารถมาดำเนินคดีกับเราได้หรอกค่ะ ถ้าเราไม่ไปด่าไม่ไปพาดพิงให้เขาเสียหายนะคะ เพราะเราก็รู้ว่าอะไรที่พูดได้อะไรที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของสายลุงทุกๆคนนะคะ เวลาพูดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องคิดก่อนที่จะพูดด้วยว่าบางทีพูดไปแล้วมันไปเข้าข้อกฎหมายก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคน save ตัวเองระวังตัวเองด้วยเนาะนะคะ เพราะคนที่เขาออกไปแล้วเขาออกไปจากลุงเห็นไหมแต่ละคนน่ะกลับมาโจมตีลุงทั้งนั้นเลยนะคะ ถึงไม่โจมตีลุงบางทีก็พูดแซะในด้านลบของลุงนะคะ เวลา เราพูดไปเยอะเขาอาจจะโกรธและหันกลับมาเล่นงานของเราและเล่นงานลุงยูทูบเบอร์สายลุงด้วยอะไรประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคน save ตัวเองนะคะ คือเป็นห่วงเนาะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ที่เราพูดถึงนะเนาะนะคะ ว่าเขา ก็เคยช่วยเหลือลุงให้ออกจาก ไม่ต้องให้เขาไปติดคุกนะคะ อันนี้เราก็นับถือน้ำใจเขาว่า แล้วเขาก็เคยพูดนะคะว่า ใครที่มาทำคดีลุงยังไงก็หลุด ยังไงลุงก็ต้องยกฟ้องใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเขาเชื่อมั่นว่าลุงไม่ได้ผิดอยู่แล้ว อันนี้ก็นับถือน้ำใจเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราพูดอะไรไปมากนะคะ มันก็กลัวจะเป็นผลเสียกับลุงเนาะ ก็ให้เบาๆไปเล่นในคนที่นั่งเทียนเขียนข่าว หรือว่าไปเล่นไอ้คนที่ ออกมาพูดแต่ว่าตัวเองอยู่ในศีลในธรรมอะไรพวกนี้นะคะ เราไปตอบโต้ทางโน้นจะดีกว่าเนาะ อันนี้ปล่อยผ่านไปค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันคน เขาเรียกอะไร ที่เขาออกมาแฉกันนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ถึงบอกว่าผีเห็นผี เดี๋ยวเขาก็แฉกันเองนั่นแหละค่ะ เราดูกันไปค่ะ ดูในสิ่งนั้นนะคะ เพราะต่างคนต่างมี background หนุนหลังที่ดีอยู่แล้วนะคะ มายเลิฟเจเจ เคยพูดทิ้งไว้ตั้งหลายคลิปแล้วนะคะว่าการเลือก ในหน่วยงานนั้นน่ะ มันมีจุดนี้อยู่ แต่ มายเลิฟเจ พูดไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนน่ะหยุดตรงนั้นดีกว่านะคะ ให้เขา กัดกันเองแล้วกันนะคะ <laughs> ให้เขากัดกันเองแล้วกัน เรานั่งดูค่ะ นั่งดูเฉยๆ เราจะได้ไม่ต้องไปมีคดีความกับเขาเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แหละค่ะ คืออยากให้ทุกคน save ตัวเองนะคะ เป็นห่วงทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้านะคะ กลัวว่าจะไปพูดพาดพิงแล้วมันไปเข้าข้อกฎหมาย เดี๋ยวเราอะนะคะ ถ้าเขาฟ้องร้องมาเยอะนะคะ เพราะว่าหน้าที่การงานเขาดีนะคะ ถ้าทำอะไรที่มันไปเข้าข้อแล้วเราจะเสียตังค์เยอะเนาะ อันนี้ก็ห่วงทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะ เราไปดูลุงพลเตะบอลกันดีกว่าพรุ่งนี้นะคะ อีกไม่กี่วันเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 29 แล้วเนาะ 30 31 ที่ 1 ก็วันดีของเราทุกคนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะ ว่าป้าจะได้ตัวไหนมากัน ลุงจะได้ตัวไหนมากันเนาะ งวดนี้นะคะ งวดที่แล้วก็ปังๆไปทุกคนกันแล้วเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆขึ้นไปอีกนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมาในบริษัทมนโอโฮมทรัพย์นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนเนาะ มาดิพีชของคุณรัชนี โรตินเซตของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเรา อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ หากไม่มีช่วยกันดูคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณา ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่จะส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ